ชี่กงมาฝึกชี่กง เพื่อคืนนี้เราจะได้รับพลังงานเต็มๆ พลังต่างมิติกระแสบารมีของท่านมาสเตอร์ พลังสมาธิเข้าฌาน ฟังธรรม สวดมนต์ เสกคาถา MSR ข้ามปี โอ้โห มันสุดสวิงลิงโก้อิโต้บัมเลยนะเพื่อนนะ มาทุกคนเตรียมตัวซ้อมซ้อมซ้อมก่อนเลยนะ เปิดรับพลังงานแบบเต็มคาราเบลกันเลยวันนี้นะคะ ถูมือนะ สติ MSR ว่างว่างว่างนะคะ อ่า MSR สามครั้งแล้วใส่รหัสนะคะ MSR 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 นะคะ ใส่รหัสเลย สิบหก หลักนะคะ ใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ก็เริ่มท่าแรกกันเลยนะ อ่า ขานะ แยกขาออกนิดนึงนะคะ อ่า แล้วก็มาเลยท่าแรกนะคะ ยังไม่ต้องย่อนะ สัมผัสพลังก่อนนะ ให้พลังงานโฟโฟก่อน พลังงานโฟแล้วนะ มาแล้วนะ อ่า ย่อขาค่ะ เบาๆ เบาๆ ยกขึ้นมา เบาๆ ยกขึ้นมา ลงไป ยกพลังขึ้นมา จะทำทำท่าไม่เยอะนะ ทุกคนไปตามขั้นตอนเพิ่มเอาเองนะ หมายถึงว่าแต่ละท่าเนี่ยเพิ่มเซตเอาเองนะ อ่า ไป โอบกอดพลัง โอบกอดพลัง จะดำจะส่งที่บ้านเขียวด้วยเนาะ อ่า อ่า ลงข้างล่าง นะคะ โอบกอดพลัง อ่า รับพลังมา โอบกอดพลังเบาๆ สบายๆ อ่า อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนท่า โอเคค่ะ เปลี่ยนท่าเลย มือนี้นะคะ ขึ้นไปรับพลัง มือด้านล่างนะ นี่รับพลัง นี่ประคองพลังบิดนะ อ่า เอ่อ เปิดส้นเท้าด้านหลังนิดนึง จริงๆ อันนี้ไม่ต้องบิดเยอะ แต่ว่าจะทำปวดเมื่อยด้วยนะ แก้อาการปวดเมื่อยด้วย ก็บิดเลย บิดเต็มที่เลย บิด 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 บิดเท่าที่เราจะบิดได้เลยนะ เออ อันนี้เกินครูไปหน่อย เกินครู เกินมาสเตอร์ขอสอนไปหน่อยนึง โอเคนะ อ่ะ แล้วก็ประคองพลัง อ่ะ ด้านบนนี้ก็รับพลัง ด้านล่างประคองพลัง อ่ะ จริงๆอันนี้ไม่ต้องบิดนะแต่จะการบิดนะ ทุกคนปรับใช้เลยนะแค่นี้ก็ได้ขับพลังแล้วนะ อ่าโอเคเพิ่มเซตเอาเองนะอ่าเสร็จแล้วโกยพลัง โกยพลัง หอบพลัง เก็บพลัง ที่ทำปากแบบนี้พลังเยอะ อ่าโกยพลัง หอบพลัง เก็บพลัง ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะโกยพลังย่อขานิดนึงนะ มาโกยพลังหอบพลังเก็บพลัง อ่ะเสร็จแล้วก็ถูมือ แต่ละเซตแต่ละท่าเพิ่มเพิ่มจำนวนครั้งเอาเองนะคะเสร็จแล้วก็นวดหน้า หน้าใสหน้าเด็กหน้าเด้งหน้าเรียวหน้า วีเชป หน้าออร่าราศีงานดีเงินเข้าทุกๆวันนะคะหน้าตึงกระชับขาวใสค่ะ ดวงตาเนาะตานอกตาในตาที่สามสว่างไสวทะลุมิตินะคะ ตาแห่งคอนตัมนะคะตาแห่งต่างมิติตาแห่งจักรวาลนะคะ เสร็จแล้วก็ ประคองพลังทั้งหมดนะมาไว้ที่หัวใจ ขอบคุณ ขอบคุณขันธ์ห้าขอบคุณรูปนามขอบคุณตัวเราขอบคุณครอบครัวนะพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ขอบคุณกัลยาณมิตรนะสมาชิกทีมงานตัวแทนขอบคุณพลังงานต่างมิติขอบคุณเครื่องพลังงานคอนตัมเมก คอนตัมเมก เอส ศูนย์ หนึ่ง คอนตัมเมก เอส เอส ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณรหัสสิบหกหลักขอบคุณคำสอนบารมีของท่านมาสเตอร์ขอบคุณทุกๆช่องทางในโซเชียลมีเดียที่ทำให้เราได้มาเจอกันขอบคุณทุกๆสรรพสิ่งขอบคุณเหล่าเทพเหล่าพรหมเทวดาทุกๆพลังงานดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมดนะที่ร่วมนะสร้างกุศลใหญ่นะในระบบ เอ็ม เอส อาร์ นี้ด้วยกันนะขอบคุณ เอ็ม เอส อาร์ ทุกๆมิตินะขอบคุณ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 ค่ะขอบคุณท่านมาสเตอร์มหาเมตตาใหญ่เจ้าค่ะขอบคุณขอบคุณทุกคนค่ะกดติดตามกดถูกใจกดแจ้งเตือนเดี๋ยวเราจะมาร่วมทำพลังงานชี่กงพลังงานชี่ล้านเพื่อรองรับพลังงานต่างมิติกันเรื่อยๆนะคะสมัครนะสมาชิกนะคะ รับรหัสคอนตัมนะ รับพลังงานสมาธินะคะทุกๆคืนนะมีกลุ่มปิดให้สนใจก็ทักทายทีมงาน เอ็ม เอส อาร์ ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันค่ะ